สวัสดีครับก็ขอต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่อง DIY Amplifier นะครับสำหรับการพบกันในครั้งนี้นะครับ ก็จะเป็นการพบกันในรอบหลายเดือนเลยทีเดียวนะครับสำหรับวันนี้ผมจะมา test เสียงของบอร์ด ไดร์เวอร์เพาเวอร์แอมป์คลาส AB ตัวนี้ให้ฟังกันนะครับสำหรับบอร์ดตัวนี้ก็จะเป็นบอร์ด TENOR รุ่น AB หนึ่งพัน ซึ่งบอร์ดตัวนี้ก็ทาง DIY Amplifier เป็นผู้จัดทำขึ้นมา ตัวนี้ก็เพิ่งจะทำเสร็จนะครับ อันนี้ก็เพิ่งจะนำมา test เสียงเป็นครั้งแรกผ่าน YouTube อันนี้ก็ยังไม่เคย test เสียงผ่านแพลตฟอร์มอื่นเลยนะครับสำหรับบอร์ดตัวนี้ก็ยังไม่ได้เปิดตัวอย่างเป็นทางการนะครับ อันนี้มา test เสียงดูก่อน ว่าประกอบเสร็จแล้วเสียงมันจะเป็นยังไงสำหรับบอร์ดตัวนี้นะครับ ถ้าท่านใดที่เคยติดตามผมที่แฟนเพจ Facebook นะครับ ที่ชื่อว่า DIY Amplifier Fanpage ก็จะเห็นผมโพสต์ลงเรื่อยๆนะครับสำหรับบอร์ดรุ่นนี้ ก็โพสต์ตั้งแต่เริ่มทำแผ่น พี ซี บี จนถึงลงอุปกรณ์เสร็จ หลายๆคนก็จะเห็นนะครับถ้าคนไหนที่เคยติดตาม บอร์ดตัวนี้จุดประสงค์ที่ออกแบบมานะครับหนึ่งก็สำหรับช่างมือใหม่ หรือผู้ที่สนใจอยากจะประกอบ Power Amp นำไปทดลองทำทดลองใช้ดูได้นะครับสำหรับบอร์ดนี้ ทีนี้ข้อที่สองก็คือเพื่อเป็นอะไหล่สำหรับเปลี่ยนชุดเดิมบอร์ดไดเดิมที่มันพังครับตัวนี้ก็สามารถเปลี่ยนแทนได้เลยสำหรับบอร์ดตัวเดิมที่มันพังแล้วไม่เกรียม ไม่อยากใกล้ซ่อมแผ่นวงจรไม่ทะลุอย่างเงี้ย ตัวนี้สามารถจับยัดเข้าไปแทนได้เลย ไม่เลือกไบโพล่าสักเท่าไหร่นะครับ ก็สามารถนำมาต่อใช้งานร่วมกันได้ ตัวนี้จุดรับสัญญาณ Input ออกแบบมาพิเศษก็คือออกแบบมาให้มันรับสัญญาณแบบ balance ได้นะครับ นี่สังเกตตรงขั้ว Input จะมีสามขั้วนะครับ มีขั้วบวกกาวแล้วก็ลบ อันนี้รับสัญญาณแบบ balance ได้ ออกแบบมาเพื่อให้ต่อได้ง่ายๆ สะดวกนะครับ ถ้าเกิดว่าจุด Input ไม่มีวงจร balance ก็สามารถ ต่อได้เลยนะครับ เป็นสัญญาณสามเส้นนะครับ โอเคสำหรับวันนี้เดี๋ยว จะไว้ประมาณนี้นะครับสำหรับ พวก ฮาร์ดแวร์อุปกรณ์ต่างๆ เดี๋ยวจะ มาในอีกรอบหนึ่งในรอบเปิดตัวอย่างเป็นทางการ ตอนนี้ยังไม่ได้เปิดตัวอย่างเป็นทางการนะครับ วันนี้แค่จะมา test เสียงเฉยๆ test ให้ฟังเสียงนะครับ บอร์ดตัวนี้รับแรงดัน ไฟบวกลบตั้งแต่ เจ็ดสิบ โวลต์ถึง หนึ่งร้อย โวลต์นะครับ แต่ที่แนะนำก็คือถึง เก้าสิบห้า โวลต์เพื่อประสิทธิภาพและคุณภาพสูงสุดนะครับ วันนี้ในการทดสอบจะทดสอบกับดอกลำโพงเปลือยๆ ไม่มีตู้นะครับ ทดสอบกับดอก สิบ นิ้ว โอเคในการ test ในครั้งนี้ผมจะ test กับ แรงดันขนาด แปดสิบ โวลต์ดูก่อนนะครับ เดี๋ยวผมจะวัดแรงดันให้ดูนะครับ ได้ เจ็ดสิบเก้า โวลต์นะครับ ด้านลบ แปดสิบ โวลต์ โอเคมาฟังเสียงในการใช้ซาวผมจะขอใช้ซาวที่ไม่มีลิขสิทธิ์นะครับ นี่ขอใช้ซาวของ YouTube เอง ซึ่งมันไม่มีลิขสิทธิ์นะครับ ก็มาฟังดูเสียงว่าเสียงจะเป็นยังไงนะครับ มาฟังดูเสียงนะครับ ว่าเสียงจะเป็นยังไง โอเค เสียงก็จะประมาณนี้นะครับ เป็นยังไงกันบ้าง สำหรับบอร์ดไดคลาส AB ของ TENOR รุ่น AB พัน นะครับ เสียงก็จะประมาณนี้นะครับ ในการ test นี้ก็เป็นการ test แบบคร่าวๆ ตอนนี้เอาไบโพล่าภาค output มาต่อแค่คู่เดียวนะครับ ไบโพล่านี้เป็นเบอร์ ห้าพันสอง กับ หนึ่งเก้าสี่สาม นะครับ มาต่อ เสียงก็จะประมาณนี้นะครับ โอเค เดี๋ยว รอในคลิปหน้านะครับ จะเป็นคลิปเปิดตัว ของบอร์ดไดตัวนี้อย่างเป็นทางการนะครับ โอเคสำหรับวันนี้ก็จะมีประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวค่อยพบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ คลิปรอบเปิดตัวอย่างเป็นทางการสำหรับวันนี้ผมก็จะขอลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ